สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นำผ้าเพื่อนๆนะที่เบิ่งคลิปของทองสวรรค์คำเอี่ยมนะครับทางช่องยูทูบเบอร์นะครับบ่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางเฟซทางกลุ่มนะครับนะครับ มื้อนี้ที่ทองสวรรค์อยากจะนำครั้งหนึ่งว่าพระเอกผม คุณมาลือศักดิ์แล้วเกี่ยวเขา กะเลยอยากโชว์พี่น้องแนว
ด้วยใจครับเสมอต้นเสมอปลาย ไปด้วย
ทีมงานใหญ่เลยครับ นี่คุณเอ่อ ลุงเลิศครับอ่ะโชว์โชว์หน้ากล้องเนี่ยโชว์รอนะสวัสดีอ่าโอเคครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวได้ดี
ผม สมัยหรืออุทัยที่มาซอยน้องซอยนุ่งอ่า
ใช่พ่อครับครับพ่อครับสวัสดีครับผม
อ่า ฮักเพิ่นด้วยใจ มาซอยด้วยใจ อ่าบรรลือนี่
ครับผม
เทียมเทียมเทียมครับ
อ่า เป็นทีมงาน
พ่อคือพ่อครับผมก็นับถือตลอดเวลาครับผม
ว่านี่ก็เออ นี่เรานับถือเป็นพ่อ
พ่อผม
ครับครับ
อ่า
ผมก็ มือพินเข้าขอบ
อ่า
มาซอยน้องซอยนุ่งเบิดสุคนนี่ละด้วยใจ
ด้วยใจอีก อ่า
ซอยบรรลือศักดิ์
อ่า
เฮ้า
นี่
ลุงรอดสวัสดีครับน้องรักครับ
อ่านี่ของเลือด
เอาพอได้อพ่อขอบคุณครับผม
ว่านี่ก็ดูแลกันอยู่
เออนี่มาซอยเพิ่นด้วยใจ
ครับพ่อลุงเอ้ยอ่านี่ ผมเอ้ยคนเอ้ยศิลปินเดียวนะครับ
อ่า มาซอยน้องเพิ่นด้วยใจ
อืม คือเป็นกำลังใจให้ต่อชีวิตเจ้าของให้ต้องสู้
เป็นรุ่นน้อง อ่าก็เอากำลังใจสู่อ่า
แต่ความซื่อสัตย์
ภูมิใจบ่ครับที่ บูพวกมาซอยสิคุณมาเลือกภูมิใจบ่
โอ้ขอบคุณมากครับผมครับเป็นกำลังใจที่สุดครับ
ภูมิใจบ่ ถามว่าเออทองสวรรค์คำเดียวนี่ภูมิใจบ่
ครับนี่ครับคือหัวหน้าผมครับ อืม บอกตรงๆเลยคือว่าหนึ่งเป็นกำลังส่งกำลังใจก็คือคอยอยู่ใจ ให้เฮา
พ่อพ่อ
มีกำลังหลายกูเก่าครับ
พ่อใจบ่ที่หมู่มา
ขอบคุณมากครับ
มาซอย
ขอบคุณมากครับผม